ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลทุกท่านในวันนี้ รางวัลนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความพยายาม ความทุ่มเท และความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับวงการประกันภัย
ที่ผ่านมาธุรกิจประกันภัยของไทยมีการเติบโตที่ดี แต่เราก็คงไม่ประมาทหรือเพิกเฉยต่อความท้าทาย ดังนั้นสำนักงานคปภ.จึงมุ่งมั่นการผลักดันมาตรการเชิงรุกที่สำคัญและจำเป็น เพื่อให้ระบบประกันภัยมีบทบาทขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเป็นที่พึ่งพิงของประชาชน
ธุรกิจประกันภัยบ้านเราเนี่ยเติบโตมาอย่างมากนะครับ ถ้าเทียบกับในช่วงที่ผมเคยทำงานอยู่นะ ไม่คิดว่าจะขึ้นมาถึง เก้าแสน กว่าล้านนะครับ ก็เป็นยอดที่ที่โต แล้วก็อัตราการเติบโตก็ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็ตัวเลขที่เราเทียบได้ดีก็คือ จี ดี พี เนี่ยนะครับ ซึ่งปีนี้คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะไม่ถึง สาม ดี หรืออะไรทำนองนั้น แปลว่าธุรกิจนี้ดีครับ ประชาชนเริ่มเข้าถึง ที่สำคัญก็คือธุรกิจประกันภัยเนี่ยนอกเหนือจากจะดูแลเรื่องความเสี่ยงของธุรกิจ และก็ประชาชนอันนั้นก็สำคัญว่าเป็นฐานของเงินทุนสำหรับตลาดทุนด้วย เพราะฉะนั้นตลาดทุนที่สามารถเจริญเติบโตได้ก็เนื่องจากแหล่งเงินทุนของประกันภัยนี่แหละครับปีหน้าเนี่ยถ้าเศรษฐกิจเราโตสักสามเศษ
อืม
ทางนี้ก็น่าจะโตสักสี่เศษนะฮะสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
กว่า ถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าของ เก้าแสน กว่าล้านก็เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันถึงหนึ่งล้านล้านแน่ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านวิชัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาในงานวันนี้นะครับ ผมก็ในนามของผู้แทนของสำนักงานคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยนะครับ ต้องขอบคุณรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานการมอบรางวัลประกันภัยดีเด่น ปีนี้เราก็จัดแจกรางวัลทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รางวัลนะครับ รางวัลก็ประกอบไปด้วยเหมือนกับที่เราเลยเดิมๆเคยจัดมา นี่ก็ก็ดีใจที่วันนี้ได้เอ่อได้ได้เห็นถึงความเจริญเติบโตให้กับท่านรัฐมนตรีได้เห็นว่าธุรกิจประกันภัยของเรามีการเจริญเติบโตที่ดี เราสิ้นปีคาดว่าน่าจะโตประมาณร้อยละ สามจุดเจ็ด นะครับ ที่เบี้ยประกันภัยรวมประมาณ เก้า เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็นการเจริญเติบโตที่ดีหลังจากเราผ่านช่วงวิกฤตโควิดมา แต่ในเวลานี้ต้องขอขอบคุณที่ประชาชนกลับมาให้ความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมประกันภัย ล้านล้านไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องกลับไปคุยกันว่าว่าก็เป็นคำแนะนำที่ดีของท่านรัฐมนตรี ปีหน้ามาฟังกันนะครับ ว่าจะเท่าไหร่กันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ล้านล้านก็ต้องเฉียดหรือไม่อาจจะโอเวอร์ก็ได้ครับ อาจจะเนื้อล้านนิดๆก็ได้ครับ
วันนี้เป็นงานประกันภัยดีเด่นครบวงจรนะคะหนึ่งใน รางวัลนั้นคือตัวแทนดีเด่นครบวงจรทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะคะจากตัวแทนทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่น คน ต้องบอกว่า ยี่สิบ ท่านที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยต้องสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตที่ต่อเนื่องนะคะ อัตราความยั่งยืน รวมทั้งการพัฒนาตนเองนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือน้องๆที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ จริงๆเด่นหมดเลยค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าคะแนนจะมากจะน้อยต่างกัน แต่แน่นอนค่ะ ยี่สิบ ท่านแรกที่คะแนนสูงสุด ก็จะได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ วันนี้ก็นายกสมาคมตัวแทนรวมทั้งบอร์ดกรรมการบริหารก็นำของรางวัลนะคะ มามอบให้แสดงความยินดีกับตัวแทนประกันชีวิตที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น ยี่สิบ คนจาก สองร้อยสิบห้า ใบสมัครค่ะ ยินดีด้วยนะคะ